สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีทำกระถางแบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะ กระถางทำเองนะคะ เราก็จะใช้ปูนอินทรีย์นะคะ เป็นปูนเขียวนะคะ หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใช้ทรายนะคะ โดยเราจะร่อนทรายก่อนนะคะ ให้เหลือเป็นทรายละเอียดนะคะ แบบนี้นะคะ ปูนของเราจะได้เนื้อละเอียดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ทรายแก้วที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แก้วที่สองค่ะ นี่ก็จะเป็นกาวยาแนวตาจระเข้เงินนะคะ ก็จะใช้ครึ่งแก้วนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำนะคะ แก้วกว่าๆค่ะ ให้เราลองใส่ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้น้ำซึมเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เนื้อละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมีแก้วขนาดใหญ่ แล้วก็แก้วขนาดเล็กนะคะ เป็นแก้วที่เราเอาไว้ใช้ดื่มน้ำนะคะ เราก็จะตักปูนใส่แก้วที่ใหญ่กว่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาแก้วเล็กใส่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันลงไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไปตากแดดนะคะ ตากพอแห้งนะคะ แล้วก็เทน้ำออกนะคะ ก็บีบแก้วด้านในออกก่อนนะคะ เป็นแก้วพลาสติกนะคะ ดึงออกง่ายนะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการคว่ำเคาะเคาะนะคะ เคาะเบาๆนะคะ มันก็จะหลุดให้เราออกมาเป็นแก้วแบบนี้นะคะ ก็จะใช้กระดาษทรายขัดด้านบนนะคะ ให้ผิวเรียบเสมอนะคะ นี่นะคะ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะคะ เคาะฝุ่นออกนะคะ ก็จะทำให้ ปากกระถางมีผิวที่เสมอกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ เราก็จะมาเจาะรูด้านล่างนะคะ โดยใช้ตะปูใหญ่นะคะ จะเจาะด้านในแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นรูก่อน ไม่งั้นมันจะแตกนะคะ แล้วค่อยหมุน ด้านล่างคว่ำลงแบบนี้นะคะ ก็จะได้รูประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอามาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ นี่นะคะ ก็เอาลงไปแช่ไว้เลยนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนฟองขึ้นนะคะ จะเป็นการล้างสารเคมีไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปใส่ดอกไม้ นี่ค่ะ พอได้หนึ่งคืนแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปตากแดดนะคะ ตากแดดให้แห้งค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่ หิน อันนี้เป็นหินทรายที่เราร่อนนะคะ จะเป็นเศษพวกทรายเล็กๆนะคะ ก็ขุยมะพร้าว เนี่ยค่ะ ลองก่อน จากนั้นก็จะเป็นดินนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเอาดินแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็เจาะรูนิดนึงนะคะ ตรงดิน ก็เอาต้นไม้ที่เราต้องการใส่กระถางมาใส่เลยค่ะ ก็ใช้หินประดับด้านข้างตามที่เราต้องการเลยนะคะ หรือใครจะ นำกระถางไปทาสีเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ